รวยแบบง่ายๆสไตล์จิตใต้สำนึก สวัสดีครับผมอาจารย์เอก ไกรณพงศ์วิภพบวรวงศ์ขอต้อนรับสู่ องค์ความรู้เกี่ยวกับเรื่องจิตใต้สำนึกให้กับพวกเราวันนี้อาจารย์จะมาพูดถึง ความรวยแบบง่ายๆแบบสไตล์จิตใต้สำนึกกัน อาจารย์เชื่อว่าทุกคนทุกท่านที่ดูอาจารย์อยู่และฟังอาจารย์อยู่เนี่ยไม่มีใครปฏิเสธความมั่งคั่งร่ำรวยอาจารย์ก็เป็นคนหนึ่งเหมือนกันที่ชอบความมั่งคั่งร่ำรวย วันนี้ถ้าเราสามารถ ออกแบบความมั่งคั่งร่ำรวยให้กับตัวเองได้คุณว่าดีไหมอาจารย์ว่าดีเนาะเราสามารถออกแบบรายได้เราสามารถออกแบบสินทรัพย์ ที่เราสามารถครอบครองได้เนี่ย และถ้ามันออกแบบได้และมันสามารถทำได้ด้วยวิธีแบบง่ายๆเนี่ยอาจารย์ว่าทุกคนต้องการแน่นอน วันนี้อาจารย์จะมาพูดเคล็ดลับหนึ่งในการสร้างความมั่งคั่งร่ำรวยให้กับตัวเราเองกับพวกเราโดยใช้วิธีการของจิตใต้สำนึกแบบง่ายๆในวิธีการเริ่มต้นด้วยจิตใต้สำนึกกันเลยทีเดียว เรามาพูดกันอันดับแรกก่อน ความมั่งคั่งร่ำรวยคือความอุดมสมบูรณ์ความมั่งคั่งร่ำรวยเราก็หมายถึงเรื่องเงินเรื่องทรัพย์สินเรื่องเงินทองเรื่อง สินทรัพย์ต่างๆที่เราสามารถได้มาครอบครองนี่คือความหมายของคนทั่วไป ในระดับของจิตใต้สำนึกก็เช่นเดียวกันความมั่งคั่งร่ำรวยแบบไหนก็ตามที่คุณออกแบบไว้เนี่ยครับมันเป็นส่วน เหมือนกับจิตใต้สำนึกนั่นแหละเพราะว่าเวลาคุณเลือกเก็บข้อมูลของความมั่งคั่งร่ำรวยไม่ว่าจะรูปแบบไหนก็ตามมันก็จะถูกส่งไปโปรแกรมกับจิตใต้สำนึกของคุณตามที่คุณต้องการนั่นแหละครับไม่ว่าจะเป็นเงินมากน้อยแค่ไหน สินทรัพย์มากน้อยแค่ไหนจิตใต้สำนึกของคุณก็จะเก็บข้อมูลตามที่คุณ โฟกัสกับมันเก็บตามข้อมูลตามที่คุณต้องการหรือการสื่อสารเข้าไปนั่นเองทีนี้ถ้าเราต้องการร่ำรวยแบบง่ายๆในระดับจิตใต้สำนึกเนี่ยอาจารย์จะบอกทริคง่ายๆเลยคืออันดับแรกก่อนแน่นอนเราต้องลบล้างลืม ความคิดลบต่างๆเกี่ยวกับความยากจนความคิดลบต่างๆเกี่ยวกับเรื่องของเงินทองหายากทรัพย์สินหายากหรือต้องใช้งานหรือทำงานหนักๆต้องขยันมากๆถึงจะได้เงินไอ้พวกนี้มันต้องเอาออกไปก่อนเนาะเพราะว่าจิตใต้สำนึกเขาไม่รู้ว่าทำงานหนักทำงานเบาอันไหนดีหรือไม่ดีเขาไม่รู้หรอกว่า ต้องขยันแค่ไหนถึงจะรวยขยันแค่ไหน ถึงไม่รวยเป็นต้นเพราะฉะนั้น step แรกของพวกเราที่อาจารย์จะมาแนะนำวันนี้ก็คือว่าคุณลบล้างลืม กระบวนการความคิดต่างๆอารมณ์ต่างๆที่มันขัดขวางความมั่งคั่งร่ำรวยในระดับจิตใต้สำนึกก่อนไม่ต้องมีเหตุผลเนาะอาจารย์บอกแล้วมันไม่มีเหตุผลเพียงแต่ว่าคุณต้องลบคำว่าเงินทองหายากคุณต้องเอาคำว่า ต้องอดทนต้องขยันต้องทำงานหนักถึงจะมีเงินแล้วก็มีเงินแล้วต้องเก็บไว้เดี๋ยวมันหมดเดี๋ยวมัน หายไปหมดเลยอะไรแบบนี้ต้องเอาออกก่อนเพราะไม่เช่นนั้นเนี่ย เวลาคุณสื่อสารกับจิตใต้สำนึกมันจะทำงานไม่คล่องตัวเพราะข้อมูลเก่าจะขึ้นมาทำงานเนาะอันดับแรกคุณก็เอาขยะในจิตออกไปก่อนอย่างที่อาจารย์พูดอันดับสองคุณก็สื่อสารกับตัวเองกับจิตใต้สำนึกของคุณนั่นแหละว่าฉันเนี่ยได้เงินมาอย่างง่ายดายฉันเนี่ยมีคุณค่าในการครอบครองสินทรัพย์ฉันเนี่ยทำอะไรก็เป็นเงินเป็นทองฉันเนี่ยพูดอะไรก็ได้เป็นเงินเป็นทองฉันหยิบจับอะไรก็มีมูลค่าสร้างมูลค่าเป็นเงินเป็นทองและฉันก็เก็บมันอย่างง่ายดายฉันร่ำรวยได้อย่างง่ายดายเห็นไหมคุณต้องมีภาพแบบนี้คุณก็ต้องพูดซ้ำๆแบบนี้โดยไม่ต้องสนใจเหตุผลโดยไม่ต้องไปสนใจวิธีการว่ามันจะหาเงินมาได้ยังไงหรือ ต้องทำแบบไหนบ้างตามขั้นตอนเป็นต้นไม่ต้องไปสนใจเนาะคุณจะต้องสื่อสารแบบนี้กับจิตใต้สำนึกเพราะจิตใต้สำนึกเขามีหน้าที่รับคำสั่งอย่างเดียว ทีนี้ในเวลาเดียวกันอาจารย์ก็ต้องบอกว่าในเรื่องของอันที่3เนาะอันที่3ก็คืออะไรครับอันที่3คุณต้องมีการลงมือทำ ไม่ว่าคุณจะพูดดีส่งข้อมูลโปรแกรมดียังไงก็ตามแบบง่ายๆที่อาจารย์ยกตัวอย่างไปให้แล้วเมื่อกี้นี้คุณก็ต้องมีการลงมือทำเพราะว่าการลงมือทำเป็นเรื่องของกฎของสั่นสะเทือนการ action การลงมือทำถ้าคุณไม่ลงมือทำนะครับมันจะไม่มีพลังงานในการดึงดูด สิ่งที่คุณต้องการเข้ามาเพราะฉะนั้นเวลาคุณโปรแกรมแบบนี้คุณก็ต้องลงมือทำในระดับหนึ่งเช่นเดียวกันและทำอย่างสม่ำเสมอและอย่างต่อเนื่องด้วยอันนี้3หลักใหญ่ๆที่เราสามารถมีความมั่งคั่งร่ำรวยแบบระดับจิตใต้สำนึกแบบง่ายๆเลยนะอาจารย์ก็ใช้อยู่อาจารย์ก็โปรแกรมอยู่และทุกวันนี้อาจารย์ก็ทำงานแบบสบายๆก็มีรายได้ตามที่ต้องการแล้วก็ออกแบบชีวิตได้เพราะฉะนั้นคุณก็ทำได้เช่นกันอย่าลืมนะ ลบล้างลืมความคิดเก่าๆขยะเก่าๆที่คุณคิดว่าเงินทองมันหายากหรือข้อมูลที่เกี่ยวกับเรื่องความยากจนออกไปก่อนอันที่2นะสั่งเข้าไปง่ายๆกับตัวเองนะครับพูดในเรื่องของว่าเงินทองหาง่ายทุกอย่างง่ายหมดเลยกิจการงานใดๆก็รุ่งเรืองแบบง่ายๆเนาะหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองแบบง่ายๆมีมูลค่ากับตัวคุณง่ายๆและเก็บได้เยอะแยะมากมายด้วยเนาะอันดับที่2อันดับที่3คุณก็ต้องลงมือทำการลงมือทำสำคัญไม่ว่าคุณจะโปรแกรมดีขนาดไหนแต่ถ้าคุณไม่ลงมือทำคุณพูดอย่างเดียวแล้วคุณก็นอนอยู่กับบ้านไม่ออกไปพบปะผู้คนไม่ลองเรียนรู้พัฒนาสิ่งใหม่ๆไม่ค้นคว้าในเส้นทางที่คุณต้องการให้ประสบความสำเร็จหรือให้มีรายได้เพิ่มเติม ไม่ขยับอะพูดง่ายๆเนาะถ้าคุณไม่ขยับมันไม่รวยหรอกครับเพราะว่ามันมีเรื่องของกฎแรงสั่นสะเทือนด้วยในระดับจิตใต้สำนึกแล้วก็ส่งผลในผลลัพธ์ภายนอกเช่นเดียวกัน และสุดท้ายฝากไว้นิดนึงก่อนเราจะ ลากัน คุณต้องมีความเชื่อแบบ 100% อย่ามีข้ออ้างหรือข้อแม้หรือข้อต่อรองกับจิตใต้สำนึกของคุณ เพราะสิ่งเหล่านี้มันจะขัดขวาง ความร่ำรวยแบบง่ายๆของจิตใต้สำนึกนะครับ ฝากไว้เป็นองค์ความรู้ดีๆให้คุณไว้ลองฝึกกัน อาจารย์เชื่อว่าทุกคนทำได้ เพราะอาจารย์ก็ยังทำได้เลย เพราะฉะนั้นทุกคนก็ทำได้เช่นเดียวกัน หวังว่าพวกเราจะมีความอุดมสมบูรณ์ความมั่งคั่งร่ำรวยแบบง่ายๆ ด้วยจิตใต้สำนึกของพวกเราทุกคน แล้วเราพบกันในคลิปหน้าของอาจารย์ วันนี้อาจารย์ลาไปก่อน สวัสดีครับ